โอ้ เธอกดรับใช่ไหม
เปล่ากดวาง
อ๋อเหรอ
แต่มันเลื่อนลงมา
เหมาได้มาเลยมีแค่ 4-5 ลูก
ตัวนี้เหมาได้เหมานะพี่นะตัวนี้ หายาก ผ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าแบบนี้มีทั้งผ้านิ่มและผ้าคอตตอนนะคะ
ถึงจะมาสดๆวันนี้ ของมาวันนี้สดๆเลยนะแล้วก็เปิดโชว์เลย นี่
ซึ่งมันดูจากภายนอกไม่ยากเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นลายพื้นจะน้อยค่ะ
นี่ Uniqlo
มันจะไม่เหมือนผสมมันจะเป็นเหมือนปนกับโพลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วก็แบบแบรนด์อะจุกเลย Uniqlo นี่แบบจุกจริงๆ
โอ้โหดูลาย
เพราะว่า Uniqlo เขาขายในช็อปอยู่ตอนเนี้ย
ไม่กิบเลย ไม่ด้วยนะฮะไม่ด้วย
เขาขายในช็อปอยู่มันส่วนใหญ่จะเป็น Uniqlo ส่วนใหญ่เลยจาก
ดูดิไม่กิบเลยดูดิ
Uniqlo
เนาะอันนี้
อ๋อมีดราก้อนบอลแซดด้วย
ใหม่นะพี่ใหม่
ดราก้อนบอลก็มีลูกค้าเอ๋ย ได้เหรอ
ใหม่กิบเลย
เออดราก้อนบอลลูกค้า
เฮ้ยไม่กี่เมาเลย
สวยนะอันนี้ลายลิขสิทธิ์ลูกค้า
Uniqlo สวยนะพี่
นี่ดูเนี่ยถ้าพี่ไปรีดนะคือขาจริงอ่ะเขาจะใหญ่ กว่าในกล้อง ไงนึกออกปะ ใส่ละหนึ่ง
ไปทำงานนะซื้อต่อไว้ลูกค้า
ใส่สบายสบายพี่ผ้าแบบเนี้ยบ้านเรา
ใส่หมดอะครับ
เนี่ย Uniqlo ทั้งนั้นเลย Uniqlo ทั้งนั้น
สวยนะ
สีเข้มสวยใช่
สวยกิบเลยอะไม่กิบ
ผ้าใหม่ เนี่ยพื้นไม่เยอะค่ะพื้นไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นลายดูข้างนอกนี่ลายล้วนเลย
ผมว่าลายเยอะมาก
พี่เอาอีกบอกนะน้องมีไม่เยอะนะจริงๆเพราะว่า
มาได้มาเลยค่ะ
ลูกรีวิวมีคนรับแล้วครับ
จริงๆอ่ะ แต่ลูกรีวิวไปแล้ว
เฮ้ยลูกไม่มีลูกไม่มีครับผม
คือจริงๆแล้วว่ามันจะต้องมาแบบผสม มันมาล็อตนี้ที่เขามาแบบล้วนนะเขาลองทำดูพี่ว่ามีคนแบบไอ้นี่ไหม
นี่เอาไปรีดเอาไปสักแล้วก็รีดไม่ต้องสักก็ได้รีดเลย
รีดเลยรีดเลยเพราะว่า <clears throat> แบรนด์ทั้งนั้นเลยพี่เอ้ย
ไม่ให้ดูใบนี้ขี้เกียจพูดแล้ว
Uniqlo ทั้งนั้นเลย มันเยอะจริงมันเยอะจริง
แบรนด์เยอะเกิน เนี่ยอ่ะเนี่ยตัวนั้นก็มีอยู่แล้ว
หยิบมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอก็หยิบ 2-3 ตัวเดี๋ยวก็เจออ่ะ
เลยก็ไม่อยากพูดเจ็บคอพูดเยอะ
กระสอบเท่าไหร่คะ
แขวนเยอะไม่สวย 3,500 จะหมดยังไม่รู้ มีอยู่ 4-5 ลูกเท่านั้นนะพี่เอ้ย
มี5 ลูก
ผสมแล้วก็มีไม่เยอะใช่ไหม
เนี่ยอุ่นๆเลย
แล้วก็ใครหา J300 ก็มีอีกนะพี่นะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลย ขี้เกียจจะโชว์แล้วอ่ะมันเยอะ
ได้ประมาณกี่ตัวพี่300ป่ะ
เดี๋ยวหนูนับให้
ดูดิ
เพราะว่าไม่เคยเปิดเนี่ยแขวนได้ทุกตัวเลยนะเอา
พี่หนูนาบอก inbox ไปแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะเนี่ยพี่ดูดิหนูเปิดมาใน Uniqlo ทั้งนั้นเลย
เนี่ย Uniqlo อ่ะเนี่ยไม่หลอกนะครับผู้การนี่พูดเรื่องจริง แบรนด์ช้ำเลยอ่ะ
อะไรไม่ลอก
สีไม่หลอก แล้วผมก็ไม่หลอกด้วย โอ้บุรีอ่ะดูดิบุรี
เนี่ยลูกค้า Uniqlo นั้นอันนี้ลายนิกกี้ น่ารัก เป็นทรงอย่างเงี้ยพี่ใส่สบายๆเนาะใส่สบายๆ อยากให้เอาตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีหรอก แล้วคือไม่ต้องไปนั่งคัดเลยคือมีลูกค้าหา Releco อย่างเดียวเอาตัวนี้เลยพี่
บอกเลยพรุ่งนี้
มีตัวขายยาวนิดเดียว
รีวันนี้พรุ่งนี้ไม่พอขายเลย
เหลือ 5 ตัว ไม่พอขายเหรอ เขาให้เปิดอ่ะเปิด
เป็นบุรีแล้ว
อุ้ยอันนี้ไอตัวไอ้นั่นอ่ะ
ดูดิสวยมาก
โต
มิกกี้เมา
เรียกว่าอะไร พีนัท
ไม่รู้
เนี่ยลายลิขสิทธิ์อะลูกค้า
ไอ้ ลิงปากยาวใช่ไหม
หนูใช้ น้ำมันพอแฟงอันนี้ พีนัท
ลิงปากยาวอ่ะผมชอบน่ารักดี นี่ไงดูดิ
Uniqlo ใส่สบายสบาย Uniqlo เพียบ
พอพูดเยอะเจ็บคอ
จะเต็มราวแล้วยังไม่ถึงยังไปไม่ถึงไหนเลยจะเต็มราวแล้ว
เบาๆพอนะลูกค้าเบาๆพอ
นะ
เนี่ย
ลูกค้าอยากให้รีวิวรายการไหนบอกได้เลย
ไม่อยากรีอ่ะพอรีปรับมันจะหมดเลยอ่ะ
ทิ้งไว้ลูกค้าก็จะงงๆเอ๊ะทำไมแบบ
ลูกรีวิวมีคนรับแล้วครับพี่นก
ลูกรีวิวมีคนเอาแล้วพี่
มีเยอะมีเยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะอันนี้ลาคอส
มีไม่เยอะครับผมเนี่ย
รับหนึ่งทักหาแอดมินได้เลยนะครับ
พี่ทักเลยนะหนูมีไม่เยอะ พี่เอาทักเลยเพราะหนูมีไม่เยอะแล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะถ้าหนูโชว์ขนาดนี้ลูกอื่นเป็น
มาเมาได้ก็เมาไปเลย
เหมือนกันหมดคือแบรนด์จะเยอะๆอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดแล้วยูเขาเรียกว่าอะไร Uniqlo อ่ะจะเป็นแบรนด์ที่ส่วนใหญ่ดัน Releco เพราะฉะนั้นแบรนด์หลักๆในเนี้ย
มิกกี้เมาด้วยนะ เนี่ยมันจะมีเขียนคำว่ามิกกี้เมาด้วย
Uniqlo ทั้งนั้นเลย
Uniqlo Uniqlo มิกกี้เมา
แบรนด์เกินครึ่ง
แบรนด์เกินครึ่งแบรนด์เกือบ 80% นะพี่
เกินครึ่ง
บอกเลยพูดจากใจ
แล้ว ครึ่งหนึ่งอ่ะต้องมีอ่ะ Uniqlo ทั้งนั้นเลย เอาออกปะ มันเยอะใส่เต็มราวแล้ว
แบรนด์เวอะเต็มเลย
ราว เนี่ย
สายอวดสายอวดพี่
กับแบรนด์นี้ นะกับแบรนด์นี้
อวดไปเลย
ที่เขาทำ
อันนี้ลงมาเช้านี่สดๆเลยนะ
Uniqlo ทั้งนั้นเลยแม่เอ้ย Uniqlo ทั้งนั้นจริง
เอาได้ 300
นี่ไงจะได้โชว์
ไม่ต้องถาม
เกียโชว์ ชาวโชว์ชาวโชว์
เดี๋ยวหนูนับให้ว่ากี่ตัว
ชาวโชว์
อันไหนหล่นไปแล้วมั่ง Uniqlo
อันนี้โชว์อย่างพี่อันนี้โชว์อย่างสวยมากสีเขียวเนี่ยดูดิ
Uniqlo เนี่ยพี่ดูดิ Uniqlo ทั้งนั้น
สีเขียวนี่สวยมากนะแขวน
เนี่ยอันนี้แบรนด์แปลกอันเนี้ยไม่รู้จัก เนี่ยพี่ดูดิเห็นปะ โคทั้งนั้น แล้วคือรู้สึกว่าจะมีแบบของผู้ชายด้วยหรอไม่แน่ใจนะ Releco เนี่ย น้องไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนเข้าร้านไปอ่ะเราเห็นของผู้
รับหนึ่งค่ะใช่ป่ะรับหนึ่งค่ะอะไร
พี่นกทักแอดมินก่อนนะ ทักแอดมินเลย แอดมินเก็บยาให้ เนี่ยพี่ดู รับรองเดี๋ยวพี่จะต้องกลับมาถามหา อันนี้ผู้ชายแน่นอน
ถ้าถามว่าไซส์เดียวญี่ปุ่นนะพี่
แต่เดี๋ยวญี่ปุ่นยังไม่มาเลยอ่ะแต่ใกล้ละนี่ผู้ชายน่าจะใส่ เอ้ยอันนี้ครีมมีตัวหนึ่ง ผู้ชายซื้อมา590ไอครีมมีตัวหนึ่ง
อันนี้ของผมไม่ใช่หรอ
ไอครีมมีตัวหนึ่ง
อันนี้ของผมไม่ใช่หรอพี่เฮ้ยลินินด้วยนะ
ใช่เนื้อลินินซื้อมาใส่เป็นขายาวนะ ตัวสั้น
อันนี้ของผมไม่ได้หรอพี่
รีเลโก้นั่นเลย พี่มันยึดของพี่ไปแล้ว เอาของพี่ไปแล้ว
สวยนะไม่ได้เนี่ย
ทักแล้วค่ะ
Uniqlo จ้า
ใส่ทำงานสบายเลยเนี่ยลูกค้า
เห็นลายกระจุงกระจิงอย่างกับ Uniqlo จ้า ลายเลิฟ
ผู้ชายผู้หญิงอะใส่ได้หมดเนี่ย ไม่เกี่ยวกัน
เนี่ยพี่ดู โคตรทำงานมีลายมิกกี้
นัว โอ้กระเป๋าลึกด้วยนะนี่กระเป๋าลึกดูดิ
ผู้ชายบอกว่าของผู้ชาย พี่มันบิดไปแล้วตัวนึง
ไปแล้วดีแล้ว
มันบิดแล้วตัวนึง
บิดแล้ว ใส่บิด
กี่กิโลครับ
45ครับพี่
มีกี่ตัวครับ
เดี๋ยวหนูนับให้
โอ้โหพี่
เพิ่งเคยเปิด
ไม่ตามก็300
แต่เพียบเลย พี่ดูดิ
ไม่ตามก็300ครับลูกพี่
บานเลยคือผ้าเขาไม่ได้หนาอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเนี่ยคือเขาแค่ครึ่งขา
เนี่ยใส่ป๊อปสบายเลยอะเย็นเจี๊ยบเลย
นึกออกไหม
ดูดินังก็สบาย
แล้วคือ Uniqlo เป็นตับจริงๆนะ ขี้เกียจจะแงะให้ดูแหละมันเยอะ
เดี๋ยวนี้ลูกค้าเอาไปก็เห็นเองครับพี่เชื่อผม
มันมีทั้งแบบแนวแบบผ้าเขาเรียกไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสปันหรือเลยอนหรือเปล่ากับผ้า cotton บางกับผ้า cotton นิ่ม
นี่ลาย
จะเป็นสามผ้าประมาณนี้ซึ่งขาจริงประมาณนี้นะพี่นะ ขาจริงประมาณนี้แต่มันย่นเนาะ
สวยนะพี่ลายสวย
สวย สวยขนาดนี้หาที่ไหน
หาที่อื่นไม่ได้แล้วเนี่ยที่นี่ที่เดียวมี5 ลูก
แล้ว Uniqlo ฉ่ำอย่างนี้เลย มี5 ลูก
มี5 ลูกที่นี่ที่เดียวมี5 ลูก
ไม่จริงๆอ่ะมาม่าแพทพี่อย่าลืมนะพี่ต้องแจ้ง แอดมินนะเพราะว่าไม่งั้นเราสรุปยอดกันไม่ถูกนะพี่นะ
เนี่ยไม่อยากโชว์อ่ะ แบรนด์เยอะมาก
พี่ต้องบอกมาม่า Releco นะเพราะว่ามาม่ามี3ตัว มาม่าผสมมาม่าเจ300กับมาม่า Releco นะ
ไปไหน เนี่ยดูดิ
พี่หนูนาบอกโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่กิ๊บ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ลูกรีวิว
เมาได้เมาเลยครับผม
กลัวปิวใช่ไหม
พูดจริง
มีงานคริสต์มาสไหมคะ
คริสต์มาสมีพี่เอาไหนี่มีเยอะมาเลยอยากให้มันเลือกด้วยตัวเองด้วยซ้ำ
น มีทุกลายเลย ใส่หมดก็เชิญ
เห็นแบบนี้เยอะเลยนะที่มันเขียน Uniqlo แล้วดิสนีย์ข้างล่างน้องไม่รู้ว่ามันคืออะไร
จ้า
มันเป็นรหัสโค้ดอะไรไม่รู้นะแต่มันเขียนอย่างเงี้ยดิสนีย์ข้างล่างน่าจะเป็นแบบช่วงของเขาหรือเปล่าไม่รู้
ทุกอันเลย เกือบทุกอันเลย
มันจะเขียนดิสนีย์ข้างล่างด้วย
กระสอบเท่าไหร่คะ
ไม่อยากจะโชว์นะ
3,500ค่ะหรือว่ามันเป็นคอลเลกชันของดิสนีย์หรอ หรือว่าไง
มันกระตุกกระตุกอะพี่
กระตุกอะไรเน็ตเองเน็ตกระตุกพี่โต้งกระตุกปะ
ไม่เกี่ยวไฟเหมือนกันนะพี่
กระตุกเหรอคะพี่ ไปดูเครื่องน้ำกระตุกไหม ไม่กระตุก
กลับมาแล้วกลับมา
โส
เมื่อกี้มองไปกระตุกกระตุกกระตุก
ยังไม่ถึงครึ่งเลยดูดิพี่ดู
ไม่ต่ำก็300อะพี่ เชื่อผมปรมาจารย์อยู่นี่แล้ว
เนี่ยดูดิ มันเยอะมากไม่รู้จะเอาอะไรเลยอ่ะ
เชื่อเอาลูกค้ามา เดี๋ยวไปดูราคาก่อน นี่ผู้ชายอีกแล้ว
มันมีทั้งชายทั้งหญิงแหละใช่หนูเห็นละ เขียนมาม่านะแต่มีชาย
เฮ้ยสวยพี่เอาออกมาเหรอพี่
มีอากงมาด้วย
เนี่ยสวยมาก
นอกจากมาม่ามีอากงมาด้วย
สวย
มาม่าป้าป้าใส่เลย อ๋ออันนี้ Uniqlo ไม่เขียนดิสนีย์ที่เมื่อกี้หนูชี้เนาะอันนี้ไม่ได้เขียนดิสนีย์แต่ตัวเมื่อกี้เขียนดิสนีย์น่าจะเป็นคอลเลกชันของเขาแหละ น่าจะเป็นคอลเลกชันเขา น่าจะเป็น อันนี้ก็ไม่เขียนดิสนีย์
มันก็มี
อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้ชาย
เขียนคำว่าดิสนีย์มีคนที่
มีบางตัวที่เขียนดิสนีย์
โอ้
แขวนมือนะ
ย ลูกค้าเอาไปรีดบอกเลยไม่ติดยิงตายได้เลย
พี่โยนให้ใหม่แม่งเยอะจ้ะ
สวย
เลือกไม่ถูกเลยพี่เนี่ยตอนนี้ มันสวยทั้งนั้นเลยแล้วแบรนด์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
เนี่ย
ดูดิพี่ดู Uniqlo ไม่รู้จะกี่ตัวแล้วเนี่ย
อันนี้เอาไปซักก็ได้แล้วรีดแล้วก็ยิงปลายได้เลยเบอร์หนึ่งชัดๆ
ใช่
เหมือนเบอร์หนึ่งชัดๆ
ออก
นี่ มันคือคำว่าเอสไอ
อะไร
ดิกกี้ดีไออะไรนี่
ดิสนีย์ใช่ป่ะ
ใช่มิกกี้เมาส์
พี่ว่าน่าจะเป็นคอลเลกชันของเขาแหละ
มันอยู่ข้างล่าง Uniqlo เพื่อน เฮ้ยสวยกันสวย
กี่ลูก ได้พี่โต้ใครเอาเลย ต้องตัดสินใจได้เลย
อะไร
ใคร
Uniqlo Uniqlo
ลูกค้าหน้าร้านเหรอ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
ตกลูกค้าฝนตกอีกแล้วเอา Releco มีแบบยาว
ไม่ตกทั้งวัน นี่ Uniqlo
โอ้เยอะจริง
เอาแฟนดีกว่าเห็นแล้วไม่ อดใจไม่ได้
อดใจไม่ได้มันเยอะไปละโส
แฟนไป
นี่บอสค่ะ
ดูดิไม่คิดเลย
เน็ตเราก็ตกเพราะไอ้นี่เหรอ พอฝนหรือเปล่าวะ นี่ผู้ชายใส่นะคะ
นี่นะมันใส่ เฮ้ยไอตัวนี้นะผมชอบ นี่ดู
รีเลโก้
Uniqlo
เฮ้ยรีเลโก้ Uniqlo นั้นเลย ลูกค้าดูดิซูมได้เลยนะซูมเลยนะ ไม่ได้หาว่าหนูอวดไม่จริง Uniqlo นั้นเลย
พูดเยอะเจ็บคอพี่เนี่ยเจ็บคอแล้ว
เนี่ย Uniqlo อ้าว ไม่แขวนเลยดึงออกมาแล้วก็ไม่ได้ให้แขวน
ไม่เป็นไรตัวเยอะพี่ไม่ต้อง
ตัวเยอะ สวยเลือกแขวนไม่ถูก
อันนี้ไม่มีมิกกี้เมาส์
นี่ Sanrio น่าจะเป็นคอลเลกชันเขา เนาะ นี่คอลเลกชัน Sanrio อ๋อเข้าใจละ
มันเป็นอะไรพี่ทำไมมี แบรนด์ของมัน
มันแบรนด์ทั้งนั้นเลยวะ
โอ้โหมีเดียมมีเดียนอะไร
สอบแบรนด์ล้วนหรอมิเนียนเฮ้ยสวยมาก
มีเนียน
มิเนียนใหม่มาก
เนี่ยควายมีเนียน นี่สวยมาก
มิเนียนสวยมาก
สวย
ชายหญิงแหละพี่หนูว่า
บิด รู้จักบิดป่ะเนี่ย
โอ้
เป็นงานอะไรคะ
เป็น Mama pants ค่ะพี่ตัวนี้จะเป็นเน้น
มา
Releco
อ๋อเลโคมาแผ่นรู้มาแผ่น
Mama pants Releco นะพี่ต้องแจ้งคำว่า Releco ให้หนูด้วยนะ
แต่มาเฉยๆมีนะ
มาม่าเฉยๆจะเป็นผสมนะคะแล้วก็ Mama pants J 300เนาะมี3รุ่นเนาะพยายามจะย้ำบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาดูที่หลังแล้วจะงง สั่ง Mama pants Releco นะคะลูกค้าหรือไม่ก็แคปที่หน้าโพสนะคะเดี๋ยวพี่แก้ไขที่หน้าโพสรายละเอียดให้ เดี๋ยวน้องจบไลฟ์ก่อนแล้วว่าเดี๋ยวจะนับตัวแล้วก็จะแจ้งรายละเอียดที่หน้าโพสอีกทีนะคะ เป็น Mama pants Releco นะแล้วก็แบรนด์ฉ่ำเลย แบรนด์ฉ่ำเลย
เหมือนก็ชำราคาก็โอเค ไปเก็บ บวกกันเลย
แอบมีของชายปนมาด้วยนะลูกค้าเนี่ย Uniqlo
นี่ Uniqlo มีน้อยอ่ะชายมีน้อย
Uniqlo ทั้งนั้นเลยลูกค้า หากระสอบอย่างนี้ยากนะอันนี้ถือว่าเป็น
ที่เปิด
rare เหมือนกันนะคะถ้าขายเขาใส่นะ
ตรงแล
rare item เลย
เนี่ยดูดิชุดยาวก็
หายากมาก
โน่นนี่เลย
แบบแบรนด์ทั้งนั้นเลย งงมาก
หยิบตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีอ่ะที่เกียโชว์แล้วเนี่ยดูดิ
มันเยอะ
เนี่ย มิกกี้ดิสนีย์ ไม่พอ
มันเป็นคอลเลคชันของดิสนีย์น่าจะแบบร่วม เนี่ย โก้ทั้งนั้นเลย
เนี่ย
เกลียดโชว์แล้วอ่ะ
โอ้ย ตัวนี้นี่แขนนี่ ดู
โชว์อย่างนี้เลย แขนแบบนิ้วล็อกนิ้วล็อก นิ้วล็อก
โอ้ยสวยตัวนี้ก็สวยนะพี่เนี่ย คนปลาไอ้ปลาปลา เลโก้ดิสนีย์
เออนี่ก็ดิสนีย์น่าจะใช่น่าจะใช่เป็นแบบ ตอนนี้ของดิสนีย์ทำเองเลยน่ารักมาก เอ้ย เอาอีกบอกนะ
เฮ้ยสวย
ทักเลยพี่ทักเลย
สวยอ่ะ
มีไม่เยอะหรอก
หมดแล้วหมดเลย
เปิดมาดูอย่างนั้นแหละ
ของแรนะฮะของแร
เห็นพร้อมกันลูกค้าหนูก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เห็นไปพร้อมๆกัน สวย Uniqlo ที่เกียจพูดเนี่ย
ลูกค้ารถออกไปแล้วคันหนึ่งนะคะรอบเช้าพี่ไม่ต้องห่วงว่าจะตกส่งเนาะไปแล้วพี่เดี๋ยวจะเหลือรอบ2รอบ3สามารถแจ้งยอดอีกยาวๆได้เลยนะ มีสกอต
รอบซองกำลังจะคืน
ลืมว่ามีสกอตจะพับสิ
รอบซองกำลังจะคืนแล้วนะฮะ
รอบ2ขึ้นอีกมั้งขึ้นแล้วเนี่ยฝนตกขึ้นแล้ว ของรอบเช้าตอนสว่างมารับไปแล้วนะแม่ บ่ต้องห่วง
เลนิน
ต้องห่วงเนอะ
เลนิน นี่เลนินนี่ก็เลนิน
ตกรอบแน่
อันนี้ของผมนะอันนี้ของผม
ยิ่งเช้าวันจันทร์นั้นรีบไปแต่เช้าเลยเพราะของค้างส่งวันอาทิตย์หนูไม่ได้เลยพี่อยู่ของบ้านเพราะฉะนั้นหนูจะส่งทุกวัน หนูไม่มีค้างของแล้วมาส่งแบบ2
โอ้ย
วันส่ง วันเว้นวันส่งไม่เอาเต็มร้านพี่
โอ้โหนี่รัว ข้างนอก ทำแนวยังรัวเหมือนเดิม
อ๋อหลังคา
ตกหนักยังรัวมาเลย ใช่
หมดแล้วนะ ขาดใจอยู่เหมือนกัน
สวยนะไม่ใช่หน่อยๆนะพี่
ใหญ่
ไม่ต่ำก็300มั้งเกือบ300มั้ง เพราะมัน
มันผ้ามันบางผ้ามันไม่ได้หนา
บาง แล้วก็มันค่าไอ้ค่า4-5ส่วนไอ้3ส่วน4ส่วน แล้วก็พับได้เยอะ
ดูดิ แล้วใส่สบายด้วยนะดูดิพี่ดูดิ
เนี่ยพี่
ขามันใหญ่ได้อีกอ่ะมันไม่ใช่ขาลีบๆเลย
มันยืดได้อีกอะพี่
เนาะ ใส่สบาย
นี่มันเลยย่อนอ่ะ
ใส่สบาย
สวย
ต้นทุนหลักสิบเท่านั้นเองพี่เนี่ย เชื่อน้องว่ามันฮิตมากอุ้ยมันใส่สบายมากมันเป็นแบบนี้ กูจะโดนแบนปะวะโชว์แบบเนี้ย
ไม่โชว์ไม่โดนแค่ของไม่เจอ
ไม่โดนแบนใช่ไหมพี่หนูโชว์แบบเนี้ย
เราไม่โชว์เนี่ย
สไตล์อย่างนี้นะพี่นะอ๋อนี่ไงตัวผ้าที่มันเป็นป้าดิสนีย์มันเป็นคอลเลคชันของดิสนีย์
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเมื่อกี้ที่หนูสงสัย
เนี่ยตรงไฟกันอ่ะ
เป็นคอลเลคชันดิสนีย์เนาะ น่าจะใช่
แต่ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่นะ
นะพี่ไปลงขายเอาขายดีมาก
โอ้โหน่ารักมากตัวนี้
ขายดีมาก โตเลยเว้ย ไม่ไหวแล้ว
อ่ะทิ้งอวยก่อนไงทิ้งว่าโชว์อยู่
เยอะจ้ะ ช่วยกัน แบรนด์ฉ่ำนะพี่นะไม่ต้องห่วงแบรนด์เยอะมาก ไม่สวยแล้วขี้เกียจ แบรนด์เยอะเกิน
เนี่ยไม่กิบอะดูดิ ไม่เหลือหมดเลยเหรอ
ใครแปะวะเนี่ยโอ้โหดูกล้องป้าย
ผม
Mama pants นะพี่นะตัวนี้เป็นมาม่า Releco นะคะลูกค้าสั่งเวลาลูกค้าสั่งให้ใช้คำว่ามาม่า Releco นะคะหรือไม่ก็แคปที่หน้ารายละเอียดได้
ชอบตัวนี้สุดแล้วเนี่ยตัวนี้ชอบสุดแล้ว
มาม่า Releco นะอ่ะโอเคเมื่อกี้หนูให้ตัวอย่างดูแล้วเวลาเปิดในเว็บไซต์ Google มันก็จะประมาณนั้น ค่ะความยาวก็จะประมาณนี้นะพี่นะ ไม่ยาวมาก เดี๋ยวจะงง เนี่ยขาประมาณนี้นะ
ไม่ยาวก็ไม่สั้น
สวยทั้งนั้น สวยมาก ใครรับอีกบอกนะคะพี่45กิโลจ้ะ
ไฟอยู่ไหน
45กิโล45กิโล รับอีกบอกนะพี่ตัวนี้ Mama pants Releco จ้า